โอเคครับ สวัสดีชาว Free Fire ชาว ROV ชาวป๋าเมลเองครับนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในช่องป๋าเมลนะครับผม วันนี้นะพี่มากับหวานใจของพี่นะครับ แฟนของพี่เองไหนเธอทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผมก็มากับแฟนพี่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่ม Woodpecker นะครับผมชุดเราไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พี่ต้องการคือปืน Woodpecker skin Game Over skin นี้นะครับผมมาดูกันว่าเราจะใช้กี่เพชรกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าสุ่มแล้วนะครับผม เราต้องการเท่าไหร่อ่ะ เหมือนมัน ต้องแลกปะ มันต้องเอาคูปองไปแลกนะครับผม Woodpecker ใช้120คูปองนะครับผม เดี๋ยวพี่จะให้แฟนพี่นะครับผมสุ่ม5ครั้งแรกนะครับผม มาดูกันว่าแฟนพี่จะได้กี่คูปองครับ หรือไม่อาจจะปืนออกเลยก็ได้นะ มาดูกันอ่ะเฮ้ย
แต่เขาไม่มีดวงเรื่องนี้นะ
เธอทำได้เเขา
สุ่มตรงไหนนี่หรอ อะไรก็ได้หรอ
เอาอันนี้
อ๋อนี่
5ครั้งครับ ยืนยัน มาดูกันครับ ยังไม่ออกครับผม อีกให้อีกกล่องระดับศีรษะคืออะไรอ่ะมันคืออะไรไม่รู้เลยครับตอนนี้เรามี15คูปองแล้วนะครับผม เราสามารถเอาของที่เราสุ่มได้ไปแลกเป็นคูปองได้นะครับผม เมื่อกี้กี่ครั้งละ2ใช่ไหม
อืม
ครั้งที่3ฮะ ยังไม่ออกนะครับผม ต่อ ครั้งที่4ครับ ได้เป็นชุดมานะครับผมเป็นชุดชุดเหมือนชุดว่ายน้ำนะครับผม ต่อไปครั้งที่5ครั้งที่5ครับ ได้ชุดว่ายน้ำมาอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามี36คูปองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ต่อนะครับผม5ครั้ง ออกหน่อยเว้ย มันไม่ออกอ่ะ เอออวยพรให้เขาหน่อยดิ อวยพรหน่อย
สาธุ
สาธุอะไรคาถา
ขอให้ออก
ขอคาถา
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ ออกต้องเฮ้ยเฮ้ย
ก็เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาว่าไม่เล่าเดียวเมื่อกี้
ออกเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ออกเลย
เธอตกใจ
เฮ้ยมันออกเลยอ่ะ
ทำไมมันออกง่ายจัง
เฮ้ย นี่ไง
ทำไมมันออกง่ายจัง
นี่ แฟนพี่เป็นไงน้อง ดูดวงแฟนพี่ด้วยดูบทสวดของแฟนพี่ช่วยครับไม่ต้องสวดอะไรเยอะแค่บอกว่าขอให้ออกออกเลยโอ้เนี่ยครับปืนมันเป็นปืนที่เราต้องการนะครับผม อย่างอื่นเราไม่ต้องการละ อุ้ยออกเลยอ่ะแต่ลึกๆก็อยากได้ชุดนะครับผม เดี๋ยวในนี้มันมีอะไรบ้างมันมี อย่างอื่นปะ
เธออยากได้อะไรบ้าง
เหมือนเขามีหมดแล้วส่วนใหญ่ สุ่มอีกสัก1,000เพชรละกัน เราได้สิ่งที่ต้องการแล้วครับทุกคน เราไม่ต้องเฮ้ย ชุดออกโอ้โหไม่ต้องใช้คูปองสุ่มเลยครับที่ไม่ต้องใช้คูปองสุ่มไม่ต้องเอาคูปองไปแลกแล้วได้แล้วครับผม
ปรบมือ
ไม่ต้องเอาตั๋วไปแลกแล้ว
ทำไมวันนี้ดวงมาจัง
คนมันดวงดีอะครับ ไม่ต้องเอาคูปองไปแลกแล้วครับผมเฮ้ยเอาวะเอาวะสุดจัดขออีกรอบหนึ่งกัน ออกซ้ำ ชุดออกซ้ำ น้องก็คิดดูละกันชุดออกซ้ำพี่ต้องดวงดีแค่ไหน วูดแฮกเกอร์ออกหนึ่งชุดออกสองชุด คนมันดวงดีอ่ะเฮ้ย เอามาทำไมเนี่ยสองชุดเนี่ย เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาแบบส่งไปที่ห้องแต่งตัว ปึ๊บส่งไปยังห้องแต่งตัวครับ ของที่ต้องการ
แล้วชุดพวกนี้ไม่เอา
เอา
อ๋อมันต้องใช้คูปองส่งใช่ปะ
อันนี้เขาจะมาแลกของมันเหมือนของแถม
อ๋อ
เอาอะไรดีเอาคูปองอีโว
มันทำอะไรได้
ไว้สุ่มตู้อีโวได้ สิ่งที่พี่จะเอาก็จะมีคูปองอีโวนะครับแล้วก็ปืนนะครับผม เอาไปสุ่มปืน โอ้มันไม่มีกดทีเดียวเลยกดอย่างนี้กว่าจะเสร็จ
มีกี่คูปอง คูปอง มีกี่คูปอง
มี52เดี๋ยว50เอาอะไรดี เหลือ
เอาชุดหนึ่งชุดมันแลกไม่ได้
ไอวอล อ๋ออยากได้ไอวอล เราจะสุ่มโอ้โห
เฮ้ย
อยากได้ไอวอลกูก็ได้น้องโอ้พี่อยากได้ไอวอลเป็นไงพี่อยากได้วูดแฮกเกอร์ออกอยากได้ชุดออกสองชุดอยากได้ไอวอลออกครับ เป็นไงน้องดวงพี่
อยากถูกหวยแบบนี้บ้างจัง
ใช่ อยากถูกหวยจังเลย เป็นไงอะครับน้องๆ ทำไมมัน easy อย่างเงี้ยครับก็วันนี้พี่มากับดวงอะครับก็โทษทีนะใครที่เป็นกองแช่งอยู่ตอนนี้ก็ ขอโทษนะครับผมมันไม่ใช่มัน น้องยังแช่งเร็วไปฮะ เอาอะไรดีเอาอะไรดี นี่ easy จังอะครับมันช่าง easy ซะเหลือเกิน กองแช่งไปไหนหมดอะแช่งหน่อยดิขอแช่งหน่อยสินะ ชิวๆ เอาเป็ด กินนี่ ของอะไรเรายังไม่มีโอเคหมดแล้ว เป็นไงครับน้องพี่อยากได้พี่ก็ต้องได้ครับ มาดูกัน เปิดไปชุดเดียวพอนะฮะ อีกชุดหนึ่งเราจะเก็บไว้นะ ดูครับพี่จะให้ดูอ้าวนี่ ก็เท่นะเป็นหมวกเหมือนหมวกเกมเมอร์นะครับผมหน้ากากน่าจะไม่มีนะครับมีปะวะเมื่อกี้ มีหน้ากากปะ มีนี่หน้ากากนะครับ อย่างเท่ ชุดนะครับผมเสื้อ นี่เสื้อเกมเมอร์นะครับผม นี่มันนัก cast เกมในตำนานเฮ้ยอย่าเพิ่งชวนมาเท่อยู่นะครับผมแต่ว่าชุดมันเรียบๆหน่อยอ่ะมันเรียบๆแต่เอาจริงๆมันก็พอได้มันก็สวยอยู่นะ มันก็พอได้อยู่นะครับมาดูอาวุธสิ Woodpecker ที่เราถามหา นี่ ดูครับ นี่ยังการหลุดมาจากโลกเกม Game Over Game Over นะครับหรือว่าชื่อมันก็คือเอกเกมเมอร์นะครับผม นี่เป็นไงหล่อเฟี้ยว เราใช้ไปแค่1,000 เพชรเองนะครับผม ไม่ถึงพันไม่ถึงเทียบเป็นเงินจริงๆก็ไม่ถึง500ไม่ถึง300 บาท ถูกมากเราได้ของมาเยอะแล้วก็คุ้มมากเลยครับ ไอวอลเราก็เปลี่ยนเลยแล้วกันนี่เราก็ไอวอลนี้เลย มาเราจะเข้าไปดูครับผมว่า หน้าเกมจะสวยไหมนะฮะ มา เราอยู่ภายในโซนฟรีสไตล์นะครับผมนะขอดู Woodpecker หน่อยสิ Woodpecker งอ อย่างเฟี้ยว ดูครับ หน้าเกมทั้งชุดทั้งปืนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
ปืนสวย
ดูว่า ชุดนี้แต่ปืนนี้ stat ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น บวก damage แล้วก็บวก magazine แต่ว่าลดความเร็ว reload อีกคือชักปืนช้าลงนะ แต่มันก็ไม่ช้าขนาดนั้นหรอก โอ้จะเท่นะครับ ซูมหน่อยซูมหน้าแอ๊ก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  คนมันหล่อเท่ครับน้องๆ ถือหน้าล็อบบี้เลยละกัน นี่ เมื่อกี้เราได้ตั๋วมาสุ่ม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมากับดวง
<laughs>
พี่มากับดวงเฮ้ย
หายากด้วย
มากับดวง
รางวัลหายาก
พี่มากับดวงเมื่อกี้ เลขอันนั้นมันไม่ถึง50มันแค่ไม่ถึง40ด้วยซ้ำ ออก เฮ้ยวันนี้มันเป็นวันอะไรของพี่เนี่ย พี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เย็ดเข้ เลขดวงเมื่อกี้ไม่ถึง50ด้วยนะ พี่สุ่มไปแค่24ครั้งเอง
ทำไมมันได้ง่ายจังเนี่ย
ดวงดีอ่ะปกติมันได้ยากนะเธอ เฮ้ยโคตรจะดวงดีไม่ใช่อันนี้ออกอีก ถ้าอันนี้ออกอีกนี่คือโคตรจะดวง ไม่ออกแหม ดูฮะโอ้โหดวงดีจริง เดี๋ยวดูสิ นี่โคตรเฟี้ยว โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเราใช้เพชรไปทั้งหมดเท่านี้เลยครับ อันนี้คือเพชรทั้งหมดที่เราใช้ไป ในรอบนี้นะครับผมเราก็ คุ้มนะครับถามว่าคุ้มไหมคือมันก็ดวงด้วยแหละครับคือได้ทั้ง Woodpecker จากคาถาของแฟนพี่นะครับผมแล้วก็ได้ชุดมา2ชุดนะครับผมแล้วก็ยังได้ไอวอลมาอีกได้ไอวอลมาแถมเรายังได้ตั๋วฟรีนะครับไปสุ่มปืนอีกนะครับเราก็ยังได้ปืนอีกนะครับทั้งที่เลขดวงเราแค่ ยังไม่ถึง40ด้วยซ้ำนะครับผมแต่เราได้มาถือว่าวันนี้คือคุ้มมากดวงดีมากเลยครับผมใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเธอบ๊ายบายแล้ว
Okay.